เวลานี้ก็ขอ อนุโมทนาสาธุการขอให้คุณโยมประสบพบความสุขความเจริญ
คุณชุดข้างหลัง
หมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยขอให้ร่ำรวย
จะเฝ้าเมื่อเด้อ
ตลอดทั้งปีขอให้มั่งมีตลอดกาลนานเทินจ้า
สำหรับหนังสือสวดมนต์นะคะท่านสามารถหยิบได้เลยนะคะไม่คิดตังค์นะคะ ท่านใดที่ต้องการหนังสือสวดมนต์นะคะกองในการเรามีแจกให้นะคะ
สาธุไปเข้าไปในอุโบสถบทมหาอุนะโยมจ๋า
หยิบได้เลยค่ะ จะเอากี่เล่มนะนำกลับบ้านก็ได้นะคะ
ในอุโบสถบทมหาอุก็ให้ญาติโยมทำตามกำลังใจกำลังศรัทธาที่มีเวลา
เอาไปฝากเพื่อนพี่น้องพ่อแม่ที่บ้านได้ค่ะ
น้องน้องเอาไม้เจ๊เล่ม
มีโอกาสมาร่วมด้วยช่วยกัน
น้องเอาไม้เจ๊เล่ม
นะโยมนะให้หมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัย ให้ร่ำรวยตลอดทั้งปีให้มั่งมีตลอดกาลจ้า
ไปเขียนที่โต๊ะลง
สาธุสาธุนะ สาธุชื่นใจจ้าหมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยร่ำรวยร่ำรวยตลอดปี มั่งมีตลอดไปนะลูกสาวลูกชายน้องมาหยอดตู้บูชาดวงของเราด้วย
ขอความสุขสวัสดีนะครับ
สิ่งสำคัญที่อาตมาพูดบ่อยๆว่าโยมต้องบูชาดวงของโยมเองนะ
ในวัน ที่สิบสี่มีนาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ทุกท่านนะครับ
บางครั้งบางทีเนี่ยดวงของเรากำลังจะดีแต่มันไม่ดีมันไม่ถึงสักทีนะมันเฉียดไปเฉียดมานะ
เดินทางมาใหม่ๆเลี้ยวขวาเข้าไปข้างในสาธุสาธุเออติดสาธุทำบุญด้วย ติดได้เลยลูกสาวติดตามใจชอบเลย
ซื้อหวยไม่ถูกสักทีว่าอย่างนั้นเฉียดไปเฉียดมา
ที่เดินทางมาใหม่ๆนะครับเดินทางเข้าไปข้างในนี้นะครับจะมีเจ้าหน้าที่นะครับคอยบริการพวกเรานะครับดอกไม้ธูปเทียน
เป็นเพราะว่าเรายังยังไม่ถึงนะ น่าจะทำบุญอีกนิดก็จะถึงแล้วแต่เราไม่ทำไง
ที่จะไปสักการะบูชาท่านท้าวเวสสุวรรณนะครับ จะมีเจ้าหน้าที่คอยบอกเราว่า
ฉะนั้นโอกาสนี้อนุโมทนาณ
จะใช้ดอกไม้กี่ดอกนะครับประทัดกี่อันนะครับ
สิวังพรหมามะอาอุ นะเสมพรหมามะอาอุอายุ
ประทัดกี่อันที่จะไปจุดนะครับ
สำหรับใด
วันโนสุขัง
บูชาท่านท้าว
ที่ได้พาน
พลังให้
เวสสุวรรณนะครับ
บูชาไปนะคะก็
หมดทุกข์ให้หมดโศกให้
จะมีเจ้าหน้าที่
จะมี
หมดโรคให้หมด
คอยบอกเรา
ผ้าแดง
ภัย
สาธุสาธุ
อยู่ที่ก้านธูป
ให้
อายุ
ใบทอง
ร่ำรวย
วัณโณ
นะคะ
ตลอดปีให้
สุขังพลังนะลูกนะ
ให้ท่านเขียนชื่อนามสกุล
มั่งมีตลอดกาล
ตอนนี้เรามา
ของท่านและ
สาธุรวย
ร่วมด้วยช่วยกัน
ครอบครัว
รวยรวย
นะครับคนละ
พร้อมคำ
ตลอด
เล็กคนละ
อธิษฐาน
ปีดีตลอด
น้อยนะครับ
หลังจากนั้นไปจุดธูปด้านหน้าอธิษฐาน
ไปเด้อสาธุอายุวันโน
มันสวย
อีกครั้งหนึ่ง
สุขัง
นะครับ
สำหรับ
พลัง
พระคุณ
คำใน
จ้
เจ้าท่านยัง
เสื้อแดง
า
มีโอกาสที่จะสร้างนะครับ
ในที่เขียนไว้ในผ้าแดงนะคะ
สาธุสาธุนะเสียมพรหมา
คนละเล็กคนละน้อยสิบบาท
เสร็จ
มะ
ยี่สิบ
แล้ว
อาอุ
บาทนะครับตามกำลัง
นำผ้าแดงที่อธิษฐาน
เฮงเฮง
ศรัทธา
ไปผูก
รวย
เอามา
ไว้ที่รั้วเหล็ก
รวยหายป่วยหาย
มา
แขวนมาลัยวาง
ไข้ร่ำรวยตลอด
ตรงนี้นะลูก
ดอกไม้น้ำแดงค่ะ
ปีดีตลอดไปรวยรวยรวยจ้าสาธุอายุวันโนสุขังพลังนะโยมนะ
สำหรับท่านใดที่ต้องการหนังสือสวดมนต์นะคะท่านสามารถมาหยิบได้ที่หน้ากอง
ชื่นใจแท้โยมพ่อโยมแม่ปู่ย่าตายายเนาะ
ครับ
อำนวยการ
มารับลูก
ความสุข
ค่ะ
รับหลาน
ใดเล่านะครับที่จะเหนือกว่าการทำบุญนะครับ
มาสร้างบุญบารมีใหญ่
โบราณท่านบอกว่าความดีไม่มีขายนะครับอยากได้ต้องทำเอาเองบุญก็เช่นเดียวกันลูก
ฉะนั้นท่านได้มีโอกาสอย่าไปชะล่าใจอย่าชะล่าใจโอ้ยข้าพเจ้าเนาะ
นะครับเราไปหาซื้อตามท้องตลาดซื้อความดีนะครับตามตลาดนัดตาม
เออยังไม่แก่สักนิดเดียวนะถ้าแก่อีกหน่อยก็จะเข้าวัดทำบุญแล้วว่างั้นนะ
เซเว่นนะครับไม่มีขายนะลูกนะความดีไม่มีขายอยากได้ต้องทำเอาเองบุญก็เช่นเดียวกันนะครับบุญถ้าเราอยากได้กุศลผลบุญสละสติ
เออบอกเขาอย่างนั้นแหละ อืมเพราะว่ายังยังไม่มียังไม่มีลูกนะ ต่อมาเห็นต่อมาก็แต่งงานแล้วแต่งงาน
ทองนะครับ ของส่วนตัวนะครับ
เบียร์
ไป
ช่วยกัน
แล้วก็เอาตังค์ติด
ไหนไม่ได้แล้วคราวนี้
บริจาคคนละเล็กคนละ
ไปเงิน
นะแต่
น้อย
ใบทอง
ตอนที่เป็น
ตังค์ติด
เอามาอีก
โสดๆอยู่
ไปเงินใบทอง
ลูก
ไปไหนก็ไปได้
สาวเอาช่วย
บูชา
สิ
กันจับสวัสดีลูก
พ่อแม่ ไปเงินใบทอง
พอแต่งงานแล้วไปไหนไม่ได้เลยคราวนี้โยมเอ้ย มีข้ออ้างแล้วนะ
ในห้องน้ำมีประกาศอยู่ตรงตรงอยู่ตรงนี้เลยเอา
เออกำลังมีท้อง
เอา
เดิน
กำลัง
ตังค์ติด
ทางมาจาก
มีท้องไป
ไปเก็บ
ไหนเนาะ
ที่พนาให้ไว้อะ
ไหนไม่ได้นะต้องดูแลแล้ว
มาจากไหนจ๊ะ
เออพอเสร็จแล้วพอ
ตังค์
ชลบุรีโอ้เอาติดเลยติดเล็กเลยลูกนะ
คลอดแล้วก็ต้องดูแลลูกอีกไปไหนยิ่งไปไหนไม่ได้
แล้วแต่เราเบียร์
ยกสูงเอาเข้าถูกจะดึงให้
เลยคราวนี้ นะไอ้ที่บอกกับเพื่อนไอ้เพื่อนชวนไปวัดไปไม่ได้
ติดกองให้ภาษาบ้านอีสานนี่พ่อเขาบอกว่ากอง
เออฉะนั้นไปไม่ได้ทำไงก็
อันนี้ที่ชลบุรีพ่อภาษาบ้านเฮาเป็นบ่หรอ
ต้องผัดไปเรื่อยๆก่อน
เอออันนี้มันสิบ่ปิวหายบ่เนาะอีแม่เอ้ยเพิ่นอันปิวแวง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 อยู่
นะ แต่ว่าถ้าพอมีลูกแล้วโตลูกโต
อย่าเฝ้าเมื่อติด
ใบ
อย่างนั้น
ให้มัน
ละยี่
ก็ยัง
แดง
เดี๋ยวใบละยี่สิบก็
ไปไหนไม่ได้เหมือนเดิม
ๆเออลม
พอเพีย
ก็ต้องดูแลลูกอีกแล้วสิโยม
มันแรงแถวนี้ เออติดติดนี่ติด
เออเออ
ฉะนั้นท่านทั้งหลายอย่าไปผัดวันประกัน
ใจเย็นๆติด
ไหน
พรุ่งมาพรุ่งนี้มาลืนนี้
ด้วยกันนี่พ่อบอกว่าติดด้วยกันนี่มามาด้วยกัน
เออพรุ่งนี้มาลืนนี้ค่อยไปมันมันไม่สามารถจะทำได้จ้ะ
เอาติดทีละคนช่วยกันจับเออแม่นแล้วแม่นแล้ว เออติดข้างล่างด้วยจ้าอย่าเฝ้าครับ
ก็บุญกุศลทั้งหมดทั้งปวงก็ให้เป็นตบะเป็นเดชะเป็นพลวะปัจจัย
เอออย่าเฝ้าหลาย เออ
เป็นนิสัยตามส่งหนุนนำทำให้เราประสบพบความ
กิฟขาติดสองอันยังลูก ติดสองอันยัง
เออแม่นแล้วแม่น
สุขความ
รอ
แล้ว
เจริญ
คุณพ่อก่อนลูกรอคุณพ่อก่อน
หมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัย
ติดเครื่องเห็ดติดที่กันนะ
น้องกิฟ
ร่ำรวยร่ำรวยตลอดทั้งป
บอกว่าอย่าเฝ้าหลาย
ี ให้มั่งมีตลอดกาลนานเทินสาธุ
ใช่ค่ะน้องเขียนชื่อแล้วก็เขียนสิ่งที่เราขอเงี้ยค่ะ
ใจเย็นๆ
อายุวันโน
ลงในนี้
ป่าเรื่อย
สุขังพลังจ้า
เขียนชื่อก่อนแล้วก็เขียน
ๆ
เชิญมาตรงนี้ลูกสาวลูกชาย
สิ่งที่เราขอเห็นเห็นท่านบอกนะ
เออสั้นๆเลยยกมือใส่หัวไปเนี่ย
มาสะเดาะเคราะห์ต่อชีวิตต่อชะตาเสริมบารมีกันซะก่อนนะ
เออสาธุสาธุอายุวันโนสุขังพลังนะครับเดี๋ยว
เออสะเดาะเคราะห์ต่อชีวิตเสริมชะตาบารมีให้โชคดีมีชัย
จ้าจ้าจ้าสาธุสาธุอายุวันโนสุขังพลังเอาห้าสิบบาทสี่สิบบาทหนึ่งร้อยบาทเดี๋ยวมี
เออ
กิฟขาหนู
คนจัดให้เอา
สะเสริมโชคชะตา
เอา
ที่จุดธูปลูกอย่าเพิ่งเอาอันนี้ไปวางเอาอันนี้ใส่ไว้ในนี้ก่อนแล้วก็ไป
ให้โชคดีมีชัยไปทั้งไปทั้งกลับ
น้อยให้เพื่อน
จุดธูป
โชคดีรับ
ต่อไป
ไปจุดธูปก่อน
ทรัพย์ทั้งกลับทั้งไปไว้งั้น
สาธุสาธุอายุ
อย่าเพิ่งเอานี้ไป
นะ
วันโนสุขัง
วางไปจุดธูปก่อน
เอาขอเชิญจ้าโยม
พลังอาติดเลยนี่ลูกสาว
ไป
จ๋า
พาคุณ
จุดธูป
สาธุ
แม่มา
มาก่อนไป
อายุวันโนสุขังพลังจ้า
ทำบุญเนาะ มาจากไหนจ๊ะ
เอาตังใส่ตู้บูชาโยมของเราเจอเด้อโยมเอ
โอ้มาจากไหน โอ้ชัยนาทผมเคยไปชัยนาทเคยไปทำบุญคนชัยนาทใจดี
้ยเดี๋ยวมานั่งคู่ด้วยกันตรงนี้ นะนั่งคู่ด้วยกันเพื่อที่จะให้ญาติโยมได้มีโอกาสอนุโมทนาสาธุการด้วย
อาสาธุสาธุอายุวันโนสุขังพลังนะลูกนะเนี่ยลูกที่ดีเขาเรียกว่าเป็นอภิชาติบุตรนะครับ
สาธุสาธุ เอานั่งลงก่อนลูกสาวลูกชายสาธุสาธุ
อาเป็นผู้หญิงไม่จำเป็นต้องบวชเพื่อตอบแทนคุณพ่อคุณแม่ได้นะครับ
นะเสื่อมโทมามะอะโยม
บางทีเราบอกว่าแต่งชายผ้าเหลืองนะครับบางทีแต่งเป็นผู้หญิงนี่แหละยิ่งดีเลย
เฮงเฮงรวยรวยหายป่วยหายไข้ขอให้ร่ำรวยตลอดทั้งปีขอให้มั่งมีตลอดไป
นะครับตอบแทนบุญคุณของคุณพ่อคุณแม่พาคุณพ่อคุณแม่ไปทำบุญเนี่ย
ให้ถูกหวยรวยเบอร์ถูกหวยรางวัลที่หนึ่งโดยเทินสาธุอายุวันโนสุขังพลัง
ไม่ใช่ว่าไปเคาะงานตอนที่ท่านตายแล้วนะครับก็ไม่มีความหมายนะครับ ไปเรียกตอนที่ท่านตายแล้วพระเห็นท่านก็ได้กล่าวมาทำบุญนะแม่เอ้ยมากินข้าวกินปลา
รวยรวยรวยทุกคนทุกท่านโยมเทินสาธุอายุวันโน
มันกินไม่ได้ลูกแม่ก็ตาย วิยปัสสาวิยอิโย ตรงอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีนะครับ
ซึ่งมีเวลาซึ่งมีโอกาสขออนุโมทนา
มาใหม่ๆก็เดิน
เรามีโอกาสได้สร้างบุญบารมีในบวรพุทธศาสนา ขอให้มีอายุวันนะสุขะพระปฏิภาณธนสารสมบัติจงบังเกิดมี เอ้ยเป็นอนุคามิน
เดี๋ยวเราเดี๋ยวเรายกมือไหว้ขีอไงเดี๋ยวเรายกมือไหว้ขอ
ที่จะติดสอยห้อยตัว
เพราะว่าจะไปไหว้อีกเดี๋ยวมันซ้ำซ้อนเมื่อวาน
ตามตนเราไปในทุกภพทุกชาตินั่นก็คือบุญกุศลนี่เองโยมจ๋ามีโอกาสมาแล้ว
สำหรับท่านที่เดินทางมาใหม่ๆนะครับเดินเข้าไปข้างในเลยจ้า
อนุโมทนาสาธุการจ้า
ถอดรองเท้าแล้วจำไว้ให้ดีนะลูกถอดไว้มุมไหนเดี๋ยวเดินมาแล้วหารองเท้าไม่เจอนะครับ
ให้คุณโยมหมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัย ขอให้คุณโยมจงร่ำรวยร่ำรวยสวยเก๋มีเสน่ห์เมตตามหานิยม
เดี๋ยวกลับบ้านไม่มีรองเท้าใส่นะครับเป็นห่วงพวกเรานะครับเรื่องรองเท้า เดินเข้าไปข้างในนะครับจะมีเจ้าหน้าที่นะครับคอยบริการพวกเราว่าจะใช้อะไรบ้างนะครับ
ขอให้คนรักขอให้คนชมนิยมชมชอบเมตตาปราณี
เป็นเครื่องสักการะ
มีโอกาสในช่วงของเวลานี้ก็ขอเชิญจ้าให้มีความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป
บูชา องค์ท้าวเวสสุวรรณท่านทองล้นนะครับจะมีเจ้าหน้าที่คอยอำนวยความสะดวกให้กับพวกเรา
ในบวรพุทธศาสนา
จะใช้ดอกไม้นะครับกี่ช่อนะครับใช้เทียนกี่เล่มนะครับจะมีเจ้าหน้าที่
อายุวันโนสุขังพลังนะลูกนะ ชื่นใจแท้โยมพ่อโยมแม่ปู่ย่าตายาย
คอยรองรับสายทานศรัทธาของพี่น้องเดินเข้าไปข้างในนะลูกนู้นเดินเข้าไปที่กองอำนวยการ
ได้มีโอกาสมาร่วมด้วยช่วยกันในการสั่งสมฝากฝังสร้างบุญบารมีใหญ่
หลังจากที่ท่านทั้งหลายนะครับ ไปขอโชคขอพรขอชัยจากองค์ท้าวเวสสุวรรณท่านทองล้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
ในบวรพุทธศาสนาจ้าชื่นใจแท้
ก่อนที่จะกลับบ้านกลับเรือนนะครับ
โยมพ่อโยมแม่ปู่ย่าตายาย
ก็แวะมาตรงนี้ตรงที่ต้นโพนี่ก่อนนะครับ
เราได้มีโอกาสมาร่วมด้วยช่วยกันในช่วงของเวลานี้อนุโมทนานะ
เอาแวะมาร่วมด้วยช่วยกันนะครับสร้างพระป่าลอยฟ้าตามเจตนารมณ์ของพระเดชพระคุณ
ให้มีความสุขสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปจ้า
นะครับท่านเจ้าวาดท่านพระครูนะครับเรียน
ในบุญกุศลที่เราได้สร้างเราได้ทำในโอกาสวันนี้ก็ขอ
แล้วเป็นห่วงพวกเราในวันหยุดสุดสัปดาห์เสาร์อาทิตย์และวันนักขัตฤกษ์นะครับ จะมีพี่น้อง
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งปวงจงดลบันดาลประทานพรให้คุณโยมประสบพบความสุข
สายทานสาธุชนที่มีความเชื่อนะครับมีความเลื่อมใสศรัทธา
ความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปนะสาธุสาธุ
ในองค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับเดินทางมาอย่างมากมายห้องน้ำไม่พอใช้นะลูกนะครับห้องน้ำเรามีน้อยเพราะฉะนั้นนะครับท่านต้องเร่งรีบในการที่จะสร้างห้องน้ำ
ร่ำรวยตลอดปีดีตลอดไปจ้าหมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัย
ให้ทันใช้นะครับ
ขอให้คุณโยมร่ำรวยร่ำรวยร่ำรวยสวยเก๋มีเสน่ห์เมตตามหานิยมใครเห็นใครรักใครเห็นใครชอบใครเห็นใครชื่นใครเห็นใครชม
เพราะฉะนั้นอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้นะครับเราคงจะมีห้องน้ำที่ได้ใช้ใกล้ๆนะครับ ขออนุโมทนาสาธุกับท่านอีกครั้งหนึ่งสำหรับท่านที่ทำแล้วนะครับท่านที่ทำมาต่อยอดพระป่าแล้วเดินทางกลับบ้านนะครับ
นิยมยินดีปรีดาที่มีเวลามีโอกาสเดินทางมา
กลับเรือนก็ขอให้โชคดีมีชัยสวัสดิภาพ
จนถึงวัด
เขาช่องลมใน ด้วย แล้วนะครับกราบสาธุกับท่านแล้วนะครับลูกท่านเรานะครับไปมาเราเป็นแค่เอาฟังภาษาเป็นหลัก ผมมาไปฟังเลยว่าภาษาอีสานแบบเป็นทางเป็นต้นดังเลยก็ดีกว่าอยู่จังหวัดใดล่ะ อุบลบ่ โอ้อยู่อุบลแจ้งว่าคนอุบลที่กันบ่ เอ๊ะ โอ้สกลนครเมืองเมืองนี้มีเครื่องดนตรีเยอะนะครับสกลนครนครพนม สาธุสาธุอายุวันโนสุขังพลังนะครับสำหรับท่านที่เดินทางมาถึงใหม่ๆนะครับ แวะเข้าไปข้างในนะจ๊ะจะมีเจ้าหน้าที่นะครับคอยรองรับพวกเราสายทานสาธุ ของพี่น้องนะครับที่มีความเชื่อความศรัทธานะครับองค์ท้าวเวสสุวรรณมากราบไหว้นะครับสัก
สาธุสาธุชื่นใจใจ
น้องหนู
การะ
โยมจ๋า
อันนี้
บูชา เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ
มาแล้วก็เข้าไปในอุโบสถโบสถ์มหาอุด
ก่อนเราที่จะกลับบ้านกลับเรือนนะครับก็แวะมาตรงนี้สาธุสาธุอายุวันโนสุขังพลังอาลูกติดได้เลย
ของวัดเขาช่องลมเนาะ อุโบสถโบสถ์มหาอุดจะเป็นอุโบสถหลังแรกหลังเดียวในภาคตะวันออกนะ
นะครับอาติดชอบตรงไหนติดตรงนั้นเลยลูกเออนั่นเอา
เนี่ยน้องอุโบสถมหาอุด
ที่ได้มีการสร้างเอาไว้
เอาไปติดด้วยนะจ๊ะ
ให้ญาติโยมศรัทธาสาธุชนคนใจบุญทั้งหลายได้มีโอกาสสั่งสมฝากฝังสร้างบุญในบวร
เออเอาไปติดด้วย วัดวาอารามนะครับที่สวยสดงดงามศาลาการประเรียนหลังโตๆนะครับ
มาเก็บขาหนู
พุทธ
อุโบสถ
ก็เอา
ศาสนา
หลังใหญ่
ใบเงินใบทอง
จ้า
นั้นนะครับ
ไปติดที่ต้นลูก
พระคุณเจ้าท่านมีเงินดาวเงินเดือนนะครับสร้างสวยงามได้ก็พวกพี่น้องสาธุชนผู้ที่มีใจบุญร่วมกันสร้างร่วมกันทำเอาไว้นะครับโดยเฉพาะวันนี้นะครับก่อนที่เราจะเดินทางกลับก็แวะมาที่ ตรงนี้ก่อนนะครับตรงต้นโพใหญ่สร้างบุญห้องน้ำด้วยกัน
น้องลงมาก่อน
ขอความสุขสวัสดีอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับท่านที่เดินทางมาใหม่ๆนะครับเข้าไปข้างในนะจ๊ะจะมีเจ้าหน้าที่นะครับคอยบอกเราว่าจะใช้อะไรบ้างนะครับในการที่จะสักการะบูชาองค์ท้าวเวสสุวรรณท่านทองล้นนะครับจะใช้พวงมาลัยนะครับกี่พวงนะครับจะใช้ดอกไม้กี่ช่อนะครับใช้เทียนกี่เล่มจะมีเจ้าหน้าที่คอยให้ความสะดวกกับพวกเราหลังจากที่เราท่านทั้งหลายนะครับขอพรขอโชคขอลาภจากท่านท้าวเวสสุวรรณก่อนเดินทางกลับบ้านเนาะก่อนเดินทางกลับบ้านก็แวะมาที่ต้นโพนี้ก่อน
กิฟขาพวงมาลัยลูก
แวะที่ต้นโพแห่งนี้นะครับเราจะมีกองอำนวย
แล้วก็หนูเอาผ้าไป
สาธุ
การ
ผูกหนู
สาธุนะสิวังพมามะอาอุ
พระป่าลอยฟ้านะครับ รองรับสายทานศรัทธาของพี่น้องนะครับ
เฮงเฮงรวยรวยหายป่วยหายไข้ขอให้ร่ำรวยตลอดปีขอให้มั่งมีตลอดไปขอให้รวยรวยรวยจ้าสาธุอายุวันโนสุขังพลัง
ที่เดินทางมาใหม่ๆเข้าไปข้างในลูกนะครับเข้าไปข้างในก่อนนะครับตอนนี้อากาศไม่ค่อยร้อนนะครับ อากาศไม่ค่อยร้อนตอนนี้นะครับเราพอสะดวกสบายในการที่จะ
จ้าชื่นใจเนาะ
เดินทางมาสักการะบูชาท่านท้าวเวสสุวรรณท่านทองล้นนะครับ
หวยก็ออกแล้วนะโยมเด้อไปเลือกซื้อหวยปลอมหวยชาวบ้าน
มาถึงใหม่ๆก็เดินเข้าไปข้างในลูก
อายุวันโนสุขังพลังหมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยร่ำรวยตลอดทั้งปีให้มั่งมีตลอดกาลทานนานเทินสาธุมีสุข
นะครับเดินเข้าไปข้างในนู้นนะครับ ในกองอำนวยการนะครับจะมีเจ้าหน้าที่นะครับคอยรองรับพวกเราอยู่นะครับ เพราะฉะนั้น
ให้มีความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป
หลังจากที่เราท่านทั้งหลายขอโชคขอพร
พี่กิฟ
จ้
เสร็จแล้วก่อนเดิน
พี่กิฟ
า
ทางกลับบ้านก็แวะมาตรงนี้
ตรงนี้ก็ได้ลูกนี่
สาธุสาธุนะสิวัง
เลยลูก คนละสิบบาท
ตรง
พรห
ยี่สิบบาท
เนี้ยยังผูกได้
มามะ
สามสิบ
ข้าง
อา
บาทตาม
ล่างๆอะลูกป่ะ
อุให้ร่ำรวยสวยเก๋มี
กำลังศรัทธา
ผูกยากข้างบนนะลูก
เสน่ห์เมตตามหานิยมนะลูกเอ
บุญมากน้อยก็ทำน้อย้นะครับตอนนี้
ย
ค่ะ
เรา
อย่าง
สำหรับ
ต้อง
น้อยเรามีโอกาสได้หยอดตู้เขาวะ
ท่านใดที่จะเช่าชุดประทัดนะคะตอนนี้เหลือแต่ ห้าพันนัดนะคะ
บางครั้งเนี่ย
ในการที่จะ
สำหรับ
เรามี
สร้างห้องน้
ชุดเล็กนะคะเดี๋ยวรอ
โอกาสหยอดตู้บูชาดวง
เจ้า
ำ
เพราะเรา
หน้าที่ก่อน
จาก
พยายามจะ
นะคะว่า
เบียร์ตรงเนี้ยได้เบียร์เนี่ย
ทำบุญนะ
ความกี่โมงนะคะเดี๋ยว
ข้างล่างๆอ่ะ
เออบางครั้งบางทีเราจะเห็นว่า
ขอเช็คสักนิดหนึ่งนะคะ
ผู้ที่เดินทางมาไหว้อะไรนะร้อนไหมตรงนี้ยี่สิบบาทสามสิบบาทตามกำลังศรัทธา
ในขณะที่เรากรวดน้ำไปให้ ให้เราเองก็แล้วแต่หรือใครก็แล้วแต่ทำไมไม่ประสบผลสำเร็จเนาะ
พาลูกพาหลานมาตรงนี้นะครับ เลี้ยวขวาเข้าไปข้างในก่อนนะจ้าผู้ที่เดินทางมาใหม่ๆเนาะมองซ้ายมองขวาจะไปทางไหนดีนะครับ
บางครั้งบางทีเราให้กับสิ่งที่ไม่น่าจะให้อย่างเช่นเราไปให้กับเจ้ากรรมนายเวรอย่างนี้เขาจะเป็นผู้ที่
จุด
จองเวรกับเราตลอดไปถูกไหม
ข้างล่างก็ได้ค่ะลูก
ฉะนั้นโอกาสนี้อยากให้ทั้งหลายได้อนุโมทนาบุญที่แท้จริงก็คือบุญกุศลที่ข้าพเจ้าสร้างทำนี้ขอให้เป็นตบะขอให้เป็นเดชะ
นั่นน่ะที่ยังเล็กๆอยู่อะลูก
ขอให้เป็นพลวะปัจจัยขอให้เป็นนิสัยตามส่งหนุนนำทำให้ข้าพเจ้าประสบพบความสุขความเจริญ หมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยร่ำรวยตลอดปี มั่งมีตลอดกาลสาธุนะสิวังพรหมามะอาอุเฮงเฮงรวยรวยจ้า
ก่อนจะทำบุญใส่บาตรสิบพระเดินมาให้ท่องหนึ่งจบ แล้วก็ทำบุญใส่บาตร
ถ้าไม่ค่อยเจอพระ นะเช้าสาเก้าจบหรือสามจบห้าจบ อ่ะมาพรมน้ำมนต์ลูกนะ
นะเสียงพรหมามะอาโอเฮงเฮงรวยรวยหายป่วยหายไข้
เออมาพรม
ขอให้ร่ำรวยตลอดทั้งปีขอให้มั่งมีตลอดไปรวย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 ทุกคนทุกท่านทุกโยมเทินสาธุอายุวันโนสุขังพลังจ้า
พรมน้ำมนต์หลวงพ่อหลวงป้าพรม อธิษฐานลูกนะ สัมปติสามิยาสัมพุทโธพุ่มมาจะมาทิวาตพยสาพุทโธ
ระวังจะไปเหยียบคนอื่นเขา ให้ร่ำรวยตลอดทั้งปีมั่งมีตลอดไปนะสิมังพรหมามะอาโอ
พรหมาจะมหาปุญญาพิยาภาพระวันตุเมมุนีภวตุพุทธมหา คนละแบงค์คนละใบ เดินเลี้ยวขวาตรงไปลูกแล้วก็ไปไหว้ปู่เลี้ยวขวาตรงไป
ประกาศนะคะสำหรับท่านใดที่นำประทัดมาจากด้านนอกนะคะ
นะขวาหันตรงไปเลย
ท่านต้องให้เจ้าหน้าที่นะคะดูหางประทัดไว้ให้ก่อนนะคะ
นะ เออ
สำหรับ
ลูกชายนั่นไม่ใช่หน้ากลางเออนั่นแหละขวาไปนั่นแหละ
ท่านที่นำมาจากด้านนอกเราจะมีเวลาจุดให้เป็นเวลา
และอันโตกันนี้อันโตก็มีอันนี้ที่สูงมีที่สุดยังไม่มีเพื่อนอนุสาวร้องถึง ร้องไปสาอันนี้เราเราเนี่ยคนนี้ กับอันนี้
ขอให้มั่งมีตลอดไป
วิระอิทิโย
รวยรวยรวยจ้าสาธุอายุวันโนสุขังพลังเด้อชื่นใจจ้า
พุทธมานีมหาพุทธโสโหสัพพะเทเทปะปะหาหาเลเลอาจบ จบดี
เออวันนี้เรามาสะเดาะเคราะห์ต่อชีวิตต่อชะตาเสริมบารมีของเราเองนะลูกนะ
อาใครจะทอดพระป่าลอยฟ้า สร้างห้องน้ำยี่สิบห้องตรงนี้เจ้าค่ะ ตาวิระอิทิโยพุทธมานีมามะ พุทธโสสัจจมิเพ่งเพ่งปาปาหาหาเลอโชคดีลูกนะ ครูท่านใช่พระแบงค์พันมาคนละรุ่น
นาฬิกาสามสิบนาทีของทุกวันนะคะ ประกาศเพื่อทราบค่ะ ขอและสงวนสิทธิ์ไว้ให้กับ เมื่อคืนก่อนนะคะ
ถ้าถ้าจบแล้วหมดไปจะเป็นคนตาย เนื้อมันง่าย นะคนไหนที่ไม่ได้พระป่าลอยฟ้าคนละแบงค์คนละใบลูก อาสาธุสร้างพระป่าลอยฟ้าสร้างห้องน้ำให้หมดทุกหมดโศกให้ข้าพเจ้าบอกชื่อนามสกุลขอให้ข้าพเจ้าหมดทุกหมดโศกหมดโรคหมดภัย ขอให้ข้าพเจ้าได้ชื่อประโยชน์ให้ร่ำรวยเป็นพันปีเป็นเศรษฐีไวๆ นะ คนสร้างห้องน้ำนะโรคภัยไข้เจ็บ
ปีดีตลอดกาลจ้าสาธุอายุวันโนสุขังพลังนะ
นะสร้างพระป่าลอยฟ้านะ ทำบุญทำบุญ นะสร้างห้องน้ำกัน
เอาตังใส่ตู้บูชาดวงดวงของเราเองดวงของเราจะได้ดีขึ้นไง
เอามาลูก ใครยังไม่ทำห้องน้ำสร้างห้องน้ำ
เออถ้าดวงของเราดีขึ้นมันก็ถูกหวย
ยี่สิบห้องตรงนี้ โชคดี
นะเสียงพรหมามะอาโอ เฮงเฮงรวยรวยหายป่วยหายไข้ ไหว้พระพุทธโสธร
คนไหนติดคนนั้นได้เลย
เออไปกราบไหว้หลวงพ่อพระพุทธโสธรอันศักดิ์สิทธิ์
นะ นะ
แล้วก็มีทั้งหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดนะหลวงปู่ทวดนี่เป็นที่น่าแปลกใจที่ถามไปก็ไม่รู้ได้ว่าทำไม
คนไหนติดพระป่าลอยฟ้าติดไม่ได้ถ้ามาติดพระป่าลอยฟ้ากันก็จะไม่แจก เพราะเจ้าของต้องการทำ ทำบุญ
ทำไมหลวงปู่ทวดต้องนั่งบนดอกบัวมันเหมือนพระพุทธเจ้าอะไรประมาณนั้นนะ
นะ เออเอานำโชค ได้ทั้งปี หกหกนะ
เออถามอย่างไรก็ไม่รู้ได้นะ
พระป่าลอยฟ้า นะ
เพราะเป็นบารมีที่หลวงปู่ทวดได้สร้างทำมาตั้งแต่
ไม่ดูประจำเดือนนะประจำเดือนวันที่ นี้พรุ่งนี้สิบหกปี
ชาติในโอกาสนี้ขอชื่นชมสมใจจ้ะ
จองได้ นะโดนไปแล้วนะ อ่ะมาร่วมกัน
ขอเชิญใจโยมจ๋ามาสะเดาะเคราะห์ต่อชีวิต
พระป่าลอยฟ้า สร้างห้องน้ำยี่สิบก๊อกคนละแบงค์คนละใบ
ต่อชะตาเสริมบารมีของเราเอง
นะ คนละแบงค์คนละใบลูก
ใกล้ๆนิดนึงนะสวังพรมามะอาอุเฮงเฮงรวยรวย
เออตรงนี้ลูกนะห้องน้ำยี่สิบก๊อก
หายป่วยหายไข้ขอให้ร่ำรวยตลอดปีขอให้มั่งมีตลอดไป
ร่วมด้วยช่วยกัน หนังสือใกล้หมดแล้วลูกนะช้าๆพระป่าลอยฟ้าหนังสือหมดหมดไม่มีแล้ว
อายุวันนะสุขะพระปฏิภาธนสารสมบัติจงบังเกิดมีแด่บรรดาญาติโยมทุกคนทุกท่านทุกโยมเทินสาธุ
นะไม่มีหมด นะ เราจะได้หนังสือนำโชค คู่มือ โตวิรโกนายัง
นะสุวังพรมามะอาอุ
วิรจาวิรชาติวิรกาจาวิรอิโยพุทธมังมะมะ
เฮงเฮงรวยรวยหายป่วยหายไข้ ขอให้ร่ำรวยตลอดทั้งปีขอให้มั่งมีตลอดไปอายุวันโนสุขังพลังขอให้
พุทธโสวิรจะมิจุเก่งปะปาหาหาลืออาโส
ช่วงของเวลานี้เราก็วัดของเราก็ทำกันเยอะสร้างกันเยอะด้วย
พุทธมาโอนโมติยะวิรโยวิรโกนายังวิรจาวิรกาติวิรกา
นะสาธุชนคนใจบุญนะเสื่อมพรหมามะอาอุ เฮงเฮงรวยรวยหายป่วยหายไข้ขอให้ร่ำรวยตลอดปี ขอให้มั่งมีตลอดไปอายุวันโนสุขังพลังรวยรวยรวยจ้าสาธุชื่นใจแท้ใจโยมจ๋าเอาใส่ตู้นะใส่หีบบูชาดวงของเราด้วยโลก เท่าไหร่ก็ได้แล้วแต่ใจศรัทธาไม่ได้ตั้งราคานะ
จะมาเทวาสเป
นะเสียงพรหมามะอาอุเฮงเฮงรวยรวยหายป่วยหายไข้ให้ร่ำรวยตลอดทั้งปี ให้มั่งมีตลอดไปสาธุรวยจะเลี้ยงง่ายๆโตไวเลี้ยงเก่งๆนะลูกนะสาธุอายุวันโนสุขังพลังอย่าดื้อเด้อ สาธุนะสวังพรหมามะอาอุเฮงเฮงรวยรวย หายป่วยหายไข้อายุวันโนสุขังพลังให้หมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยร่ำรวยตลอดปีดีตลอดไปจ้า อายุวันโนสุขังพลังจ้า ชื่นใจเนาะ ตลอดปีดีตลอดไปเลี้ยงง่ายๆโตไวเลี้ยงเก่งๆจ้าอย่าดื้อนะสาธุอายุวันโนสุขังพลังจ้าชื่นใจ สาธุสาธุ สาธุ ครับอ่ะชื่นใจจ้าลูกก็คือดวงใจของพ่อของแม่เนาะ ยังไงก็ตามที ลูกจะเป็นอย่างไรก็คือลูกเรานั่นเอง นะเสียงพรหมามะอาโอ เฮงเฮงรวยรวยหายป่วยหายไข้ขอให้ร่ำรวยตลอดปี ให้มั่งมีตลอดไปอายุวันโนสุขังพลังจ้ารวยตลอดปีดีตลอดกาลอย่าสาธุนะเสียงพรหมามะอาอุรวยรวยรวยให้ร่ำรวยตลอดปีดีตลอดไปจ้าชื่นใจจ้า สาธุนะเสียงพรหมามะอาอุ รวยรวยหายป่วยหายไข้ขอให้ร่ำรวยตลอดปี ขอให้มั่งมีตลอดไปสาธุอายุวันโนสุขังพลังรวยรวยรวยจ้าสาธุขอให้มั่งมีตลอดไปรวยรวยรวยจ้าลูกสาวอายุวันโนสุขังพลังนะลูกนะชื่นใจแท้
นะเลี้ยวขวาไปค่ะจะไปไหว้ ท้าวเวสสุวรรณ นะ
โยมพ่อโยมแม่ปู่ย่าตายายได้มีโอกาสได้เดินทางย่างกลายเข้ามาแล้วขอ อนุ โมทนาให้หมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัย ให้ร่ำรวยตลอดทั้งปีมั่งมีตลอดไปสาธุอายุวันโนสุขัง หมดโรคหมดภัย จ้าโยมจ๋า ขอให้หมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยร่ำรวย ให้ร่ำรวยตลอดทั้งปีให้มั่งมีตลอดไปอายุวันโนสุขังพลังรวยรวยตลอดปีดีตลอดกาลสาธุอายุวันโนสุขังพลังจ้าชื่นใจจ้า ญาติโยมสายทานศรัทธาที่มีโอกาส เดินทางย่างกลายเข้ามาแล้วในบวรพุทธศาสนาในวัดเขาช่องลมท่านทั้งหลายก็คงจะรู้ว่า ท้าวเวสสุวรรณเป็นเทพเทวาที่มีความ มี จ้า เพราะบุญกุศลนี้เป็นอนุคามินีที่จะ ติดสอยให้ตัวตามตนเราไปได้ทุกภพทุกชาติสาธุนะสิวังพรหมามะอาอุ เฮงเฮงรวยรวย ลงจากอุโบสถแล้วก็เลี้ยวเข้ามาจ้ะโยมจ๋า มาสร้างบุญสร้างกุศลเสียโยมเอ้ยเนี่ย การที่เราจะหลายคนหลายท่านทำไมบอกบุญทำไมไม่มีมีอยากจะบางทีฝันดีแต่ทำไมมันไม่ถูกหวยมันใกล้เหลือเกินเหมือนกันนะ เออมันใกล้เคียงเหลือเกิน ฉะนั้นโอกาสนี้อนุโมทนาสาธุการนะ ขอให้คุณโยมหมดมาใกล้ๆหน่อยจะได้เคาะหัวได้จ้ะ สาธุนะสัมปมามะอาอุเฮงเฮงรวยรวยหายป่วยหายไข้ ให้ร่ำรวยตลอดทั้งปีให้มั่งมีตลอดไปขอให้รวยรวย
ติดต่อสอบถามมายังวัตถุมงคลและพระพระปา
เล่นเกมนั่งให้มันชิวๆอย่าไปหงุดหงิดอะไรมันเลยชีวิต คุณหยิดแหละ ไม่ใช่ก็เห็นหน้าตาไม่ค่อยดีเลยเนี่ยมานั่งแล้ว หน้าตาไม่ค่อย นั่นแหละแล้วเนี่ย มานั่งแล้วเนี่ยมา ไม่เดินไป
เดินได้เดี๋ยวเดินขึ้นไปเลย มาแสวงบุญ
มานี่ก็ต้องมาเจอค่ะ อะไรคะ อะไรอ่ะ แหมพรางตัวมากไม่เห็นเลยมั้ง อะไร อะไรพรางตัว ตัวอะไร ไหนวะ อุ้ยอันนี้ต้นอันนี้แปลกแบบมา
ต้นอะไร
ตอนที่มันลมมันแรงๆคนน่ากลัวเหมือนกันเนาะ
อืม
เลยตอนที่ฝนมันตกเยอะๆน้ำมันหลาก
มันเป็นหินมันเป็นดินนะ
เออ
ดินปนหินนิดหน่อย
ใช่แบบน้ำมันจะไหลคุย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 พวกนี้เนาะ ไม่คุยคุยหรอก ทำไม คนจะคนลุก เนี่ยคนขึ้นต้องขึ้นทางนี้ขึ้นมันใช้แรง ลงอ่ะ
หันหน้าไปทางนี้ หันหน้าไปทางนี้ ว่านะโมสามจบ ว่านะโมสามจบแล้วเริ่มสร้างห้องน้ำ ว่านะโมสามจบนะ
เจ็ดแปดหกหกกลับไปที่รถของท่านด้วยค่ะ
น้องอยากกินกาแฟเหรอ
เปล่าหมายถึงว่าถ้าเกิด ถ้าเกิดสุภาชัยก็จะกินอ่ะ
ก็สุภชัยแล้วจะกินกาแฟ เขาไม่ได้กินกาแฟนี่
สุภาชัยลูกสุภาชัยอะไรเนี่ยที่ไหน แต่ถ้าเกิดมันใช้
ฮะ มีอะไรนะ
ก็เมื่อกี้ไม่รู้ได้ดีไม่ดีนะ
อืม
เหมือนให้ลิงเลย
เขาคงบูชาอะไรตรงนั้นมั้ง มีผ้าผูกอ่ะ เขาคงทำพิธีอะไรปะ
ถือว่านะ ชีวิตคู่นี่ก็ไม่ได้อยู่ง่ายๆนะ
ทำไม
ก็เราเห็นแฟน
ตายเสียดาย
ไป
ฮะ
เมื่อวานเมื่อวานอยู่บ้านก็กินก็ถามพี่จิ๊บว่า กินมาม่าได้ไหม เขาด่าไหมถ้าเกิดเขาด่าจะทำลายหลักฐานให้
<laughs> กลัวขนาดนั้นเลยเหรอ
กลัวมันก็ไม่น้องมันชอบกินมาม่าตอนเลิกเรียนใช่ป่ะแล้วพวกยาพวกอะไรมันชอบไปดูดมากินแต่มาม่า
<laughs> จะทำให้น้องขาดความเชื่อมั่นในตัวเอง
ไม่น้องมันกินบ่อยจนบ่อยเกินอ่ะมันกินแทบทุกมื้ออ่ะจนมาม่าหมดห่อเพราะมันคนเดียวอ่ะ เป็นแพ็คแมคโครอ่ะมันเป็นสองห่ออ่ะกินคนเดียวอ่ะ
ท่านนะครับ หลังจากที่ท่านทั้งหลายนะครับกราบไหว้สักการะบูชานะครับท่านท้าวเวสสุวรรณแล้วนะครับต้องการที่จะกลับบ้านเราก็แวะมาตรงนี้เอาถ่ายอยู่รถไว้ท่าน
ไม่เบียร์
ถ่ายอยู่รถไปถ่ายคนจะเฝ้าดีจากเราได้หรอไปถ่ายอยู่รถตรงนั้นสตาร์ทเครื่องปั๊บหรือว่ามันขึ้นได้ทั้งหลังหอดบ้านคำหมอนั่นออกข่าววันหลายเดือนก่อนเนี่ยเมียเข้าห้องน้ำอยู่ว่าสั่นว่ามันเมียขึ้นรถแล้วขับรถดีไปสามร้อยกิโล พอมาคิดได้มันลืมเมียไว้ ออกยูทูบหลายเดือนแล้วนะก็